สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้เลิกของเพลงนี้สักทีบวบเนี่ยออกมานานมากนะครับหลบกระแสของเพลงนี้ทุกที่ทุกหนแห่งไปเล่น TikTok ไปไถ TikTok ก็เจอแต่เพลงนี้ก็พยายามปัดปัดปัดนะสิ่งที่ดึงดูดความสนใจให้ผมสนใจเพลงนี้นั่นก็คือโอมงกะลงปงนะครับผม ผมชอบมากเลยการแรปแบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួចគឺសមុយខជីមត្រាត់
อะไรก็ไม่รู้นะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงก็ออกไปทางสิบแปดบวกนิดนึงนะแต่ก็ มันก็เป็นเพียงแค่ชื่อเพลงอย่าไปคิดอะไรมากเลยทุกคนเนื้อหามันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ถ้าคุณโอมงกะลงปงดูอยู่นะครับผม แฟนคลับนะครับผม เย้ดะ เอ้ยเท่ว่ะ บวบอ๋อเมื่อกี้ก็แค่บวบด้วย บวบ ต้องเพิ่มความแรป เพลงนี้สิบแปดบวก อ่ะ เย็นแค่มาแล้ว โอโมกระลงปง อ่าทำงาน เฮ้ย เฮ้ยน้องคนนี้ เจ้าของช่องนะครับเหล่าเกียนคือผมผม เอฟ ซี เขามาก ผมชอบน้องมากไอ้เหี้ยมันมันเก่งมากเว้ยกำกับภาพเอ่ยอะไรเอ่ยแบบทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ให้เป็นเรื่องที่จริงจังได้อะคิดดู มันเก่งนะเว้ยคนเนี้ยเก่งมาก เออ เออ ไปท้องรอ เออ เออ อ่ะฮะ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะ
<laughs> เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะ เย็ดแค่ขา robot ไปเนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้คือขา robot ใช่ไหมใช่มุมกล้องแบบนี้คือขา robot จะชัดไอ้เหี้ยฟืดฟืดฟืดที่มันจะเป็นแบบขาอย่างเงี้ยแล้วมันจะหมุนตามแบบ มันจะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะ smooth มากนะครับ smooth มาก
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะ
วืดวืดวืด เย็ดอะใช่ไหม เย็ดโยดังยังอม อือหือ เออ เย็ดแค่ เมียบัว ฮะ ฮะอีกทีดิ อือหือ เออไอหิมเหล็กเออ เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เออ สิบแปดบวกกันแหละ กูนี่ยังชอบเลยขาโรบอท อืมเพลงสิบแปดบวกมันก็บอกอยู่เพลงสิบแปดบวก มาแล้วฮะฟิก เออ อ่ะฮะ ผ่อนทำมันเข้าไม่ได้แล้วไหม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ขออีกรอบแล้ว เอ้ย เออ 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 โคตรเหี้ยเลยอะ ไอ้เหี้ยใครจะไปคิดว่าว่าคนคนหนึ่งมันจะดังได้ด้วยการทำอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อ อือหือ เออเออ เออ นี่ฮะแฟนของคุณกวินเขาก็มาคอมเมนต์นะฮะมือมือมือกลับบ้านเดี๋ยวเจอฟาดพั่วพั่วพั่ว มันก็ตามตรงอ่ะมันก็บอกว่าเพลงนี้ก็สิบแปดบวกอ่ะเออก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะ เพลง อะไรวะ ไอ้เหี้ยเท่ว่ะ อาจจะเป็นจำปิ๊